ก็จะมาแชร์ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการดูแลข้ออ่ะเมื่อกี้โปรตีนเราดูแลข้อแล้วใช่ไหมแต่ถ้าใครเริ่มมีปัญหาเรื่องข้อล้ำลึกแล้วนะคะ เราต้องฟังเลยนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ย ก็เดี๋ยวไปฟังข้อมูลนะคะ จาก guest ของเราเนี่ยจบการศึกษานะคะ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันนะคะ ช่วยธุรกิจที่บ้านทำโรงพิมพ์แล้วก็มีสำนักพิมพ์ของตัวเองด้วยนะคะ ที่ตีพิมพ์หนังสือเรื่องบุพเพสันนิวาส ก็เจอธุรกิจนี้จากการลดน้ำหนักแค่ตั้งใจผอมก็ได้ผอมฟรีนะคะ และมีเงินคืนเลยตั้งใจเข้ามาศึกษาธุรกิจใช้เวลา สาม เดือนนะคะเบรกนะคะ และปัจจุบันนะคะเป็น Founder Platinum ไปเที่ยวทริปสวิตเซอร์แลนด์ในปีบัญชีที่ผ่านมากับ partner เราด้วยก็ขอปรบมือนะคะ ต้อนรับพี่เกรทนะคะ กวิยานวประทีปค่ะ ขอเชิญพี่เกรท
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอแชร์สไลด์ก่อนนะคะอ่าแนะนำตัวอีกทีนะคะ ชื่อเกรซนะคะ กวิยานวประทีปนะคะ จบการศึกษาแล้วจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ จบกฎหมายกฎหมายที่มรังสิต แล้วก็ปริญญาโททางบัญชีที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็ได้ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็อย่างที่น้องพินแนะนำเนาะ ก็มีทำกิจการช่วยกิจการโรงพิมพ์ของที่บ้านเนาะ แล้วก็มีสำนักพิมพ์ของตัวเอง แล้วก็เป็น printing agency รับผลิตพวกสื่อสิ่งพิมพ์ครบวงจร อันนี้ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ใครอยากรู้จักกันก็ช่วยกด follow ไว้ได้นะคะ เพราะว่าเกก็จะมีแบบแชร์พวกข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ แบบว่าพวกข้อมูลสินค้าอะไรบ้างนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์นะ แล้วก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะ ก็เกเข้ามาจากการลดน้ำหนักเนาะ ก็ทักทักเพื่อนไปนะคะ เพื่อนก็แนะนำมาให้มาลดน้ำหนักนะคะ ผู้เปิดโอกาสพี่เปิ้ลธัญธรนะคะ แล้วก็ไดมอนด์ในสายงานเปิ้ลพอยต์ปันพาพี่บุงน้องพันธ์ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ได้รับมอบหมายมาเนาะให้พูดเรื่องอ่าการดูแลกระดูกและข้อ คือเอาจริงๆคือสมวัยมากๆเลยเนาะ อย่างโปรตีนของน้องพินเมื่อกี้ที่แนะนำมาก็น่าใช้เนาะอ่าก็เป็นเข้าสู่สังคมสูงอายุอ่ามันก็ครบมิติเนาะดูแลทางกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อด้วยนะคะอ่าสำหรับของเกณฑ์เนี่ยวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องกระดูกและข้อ ความสำคัญของกระดูกเนาะก็ก่อนอื่นบอกเลยว่า กระดูกเนี่ยมันคือมันเป็นโครงสร้างที่สำคัญของร่างกายเนาะช่วยปกป้องอวัยวะในร่างกาย แล้วก็เป็นที่ยึดของกล้ามเนื้อ เนาะเป็นเหมือนโครงสร้างของร่างกายคือเรามีกล้ามเนื้อเรามีโครงสร้างคือปกติเนี่ยคือความแข็งถ้าเรากระดูกแข็งแรงเนาะคนสูงวัยเนี่ยเขาจะกลัวเรื่องล้มบางทีแบบเอ้ยเกิดอุบัติเหตุล้มแล้วหักง่ายเพราะหนึ่งเนี่ยคนสูงอายุเนี่ยคือกล้ามเนื้อเขาจะลดไปตามอายุถ้าเขาได้โปรตีนไม่เพียงพอเนาะรับประทานไม่ถึงอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อก็ลดแล้วก็พอกล้ามเนื้อลดเนี่ยกล้ามเนื้อมันช่วยพยุงกระดูกใช่ไหมถ้ากระดูกไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อก็ไม่พอสิ่งที่เสิ่งที่ค้ำยันน่ะที่รับแรงอ่ะมันก็มันก็ไม่ไม่แข็งแรงทำให้เวลาล้มเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วมันหักได้ง่ายเนาะซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นเป็นหัวใจสำคัญว่าเออทำไมเราต้องรับประทานพวกสารอาหารพวกนี้ให้ถึงเพื่อให้กล้ามเนื้อเราไม่หายแล้วก็กระดูกเรายังแข็งแรงอ่าซึ่งอันเนี้ยกระดูกเนี่ยมันเป็นแหล่งของแคลเซียมเนาะอ่าก็ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเออร่างกายอ่ะเราต้องการแคลเซียมเท่าไหร่มันจะถึงจะเพียงพอที่ไปสะสมในกระดูกแล้วกระดูกเราแข็งแรงอ่ะอ่ะอันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจากกองโภชนาการเนาะของกรมอนามัยเขาก็แนะนำว่าปริมาณแคลเซียมที่ร่างกายได้รับต่อวันเนี่ยคือในแต่ละวัยเนี่ยคือประมาณเท่าไหร่อ่ะอันนี้มันคล้ายๆโปรตีนเลยว่าเราก็ต้องได้รับโปรตีนตามน้ำหนักตัวอ่ะแคลเซียมก็เหมือนกันคือเด็กตัวเล็กก็ต้องการน้อยเนาะตัวโตก็ต้องการเยอะเพราะฉะนั้นคนปกติวัยรุ่นวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกเราอ่ะก็จะต้องการประมาณวันละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันเนาะซึ่งแบบว่าปริมาณค่าเฉลี่ยของแคลเซียมที่คนไทยได้รับต่อวันน่ะอย่างที่คุยกันตะกี้เลยว่าคือทุกคนรู้แหละว่ามันไม่พอเนาะเราอยู่ในธุรกิจนี้เรารู้อยู่แล้วว่าอาหารการกินปกติกับสิ่งที่ควรได้รับอ่ะมันเป็นยังไงเนาะคนไทยอ่ะได้รับแคลเซียมประมาณวันละสามร้อยหกสิบเอ็ดมิลลิกรัมเท่านั้นเองซึ่งความต้องการจริงๆมันคือแปดร้อยถึง หนึ่งพัน เนาะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยคือถามว่าเรารับประทานจริงๆอ่ะให้มันให้มันให้มันถึงอ่ะมันได้ไหมอ่ะก็มาดูว่านมหนึ่งแก้วเนี่ยได้รับประมาณสองร้อยมิลลิกรัม เนาะอ่ะแล้วอาหารชนิดอื่นมันมีแคลเซียมไหมถ้าเราไม่กินนมอ่ะบางคนแพ้นมกินนมไม่ได้อ่ะแล้วแหล่งแคลเซียมเราจะไปหาได้จากไหนเนาะอ่ะกินผักก็ได้อ่ะกินงาดำก็ได้แต่ว่ามีใครกินงาดำทีละช้อนไหมอ่ะเออเนาะหนึ่งช้อนโต๊ะมันได้ร้อยกว่าเองนะเราต้องการพันหนึ่งอ่ะเออหรือว่าแบบเนี่ยกินกะปิกะปิสองช้อนก็ไม่ไหวไหมคือไม่มีคนคุยด้วยพอดีหรือว่าอย่างผักต่างๆเงี้ยคือมันต้องกินเยอะมากซึ่งอ่ะคือจะกินให้ถึงอ่ะคือบอกเลยว่าว่ามันยากเนาะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องกินอาหารเสริมแหละเนาะทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าร่างกายเราได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอเนาะคือเอ่อแคลเซียมมันถูกสะสมอยู่ในกระดูกถ้ามันได้รับไม่เพียงพอมันก็จะแบบเกิดอาการกระดูกพรุนกระดูกบางความหนาแน่นของกระดูกลดลงส่งให้ส่งผลให้มันเปราะบางอะแล้วพอมันโดนแรงกระแทกมันทำให้หักอ่าแตกหักได้ง่ายซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากว่าเราได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอแล้วอ่ะมันยังมีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้แคลเซียมมันลดลงเนาะทำให้ทำร้ายกระดูกของเราด้วยเช่นการดื่มชากาแฟอ่ะหรือบางคนก็คือแบบลักษณะเขาเป็นคนที่เอ่อมีรูปร่างผอมบางอ่ะอันนี้กระดูกบางก็ก็มีมีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะหรือว่าการสูบบุหรี่การที่มีพี่น้องหรือคนในครอบครัวเป็นโรคกระดูกพรุนอันนี้ก็เป็นเรื่องของพันธุกรรมเนาะหรือว่าปัจจุบันเนี่ยคนเราก็ทำงานในออฟฟิศเนาะไม่ค่อยได้ตากแดดอ่ะมันก็จะมีอาการแบบการขาดวิตามินดีเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่าแคลเซียมเนี่ยมันจะดูดซึมได้ดีถ้าเรามีวิตามินดีเนาะแล้วก็การที่ไม่ออกกำลังกายเนาะหรือว่าผู้หญิงที่แบบเริ่มเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนาะคือหรือหรือว่าบางคนนะก็คือแบบจะ จะหมดประจำเดือนไวกว่าปกติ ก็จะทำให้แบบว่าแคลเซียมมันสูญสลายไปได้เร็วกว่าคนทั่วไปนะคะ หรือว่าการรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอเนาะอ่ะอันนี้มาดูว่าแล้วถ้าสมมติว่าเวลาเราพูดถึงกระดูกอะว่าแบบเออกระดูกแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะนึกไปถึงแคลเซียมเป็นอย่างแรกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเออแค่มีแคลเซียมอย่างเดียวมันพอไหมเนาะจริงๆอะก็คือแบบมันมีสารอาหารบางอย่างเนาะที่มันทำงานร่วมกันอ่ะเพื่อให้กระดูกแข็งแรงเนาะสามองค์ประกอบที่ทำให้กระดูกแข็งแรงก็จะมีเกี่ยวกับอ่าแคลเซียมสารอาหารที่ทำงานร่วมกันแล้วก็การออกกำลังกายอ่ะมาดูหกสารอาหารเพื่อให้กระดูกแข็งแรงนะคะปกติเนี่ยคือแคลเซียมเนี่ยก็คือเขาจะทำงานร่วมกับอ่าสารอาหารเหล่านี้อ่าในการแบบทำงานคู่กับอ่าแมกนีเซียมอ่าในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกวิตามินดีก็ช่วยเรื่องการดูดซึมอ่าแล้วก็จะมีพวกทองแดงเนาะกับสังกะสีที่แบบจำเป็นเกี่ยวกับการสร้างและยับยั้งการสลายของกระดูกอ่าทีนี้แต่ละตัวเนี่ยก็คือเขาต้องการในปริมาณเท่าไหร่อย่างแคลเซียมเนี่ยทำให้กระดูกฟันกล้ามเนื้อระบบประสาททำงานปกติเนาะอ่าอันนี้เราต้องการประมาณอย่างที่เราคุยตะกี้ก็คือเราต้องการ แปดร้อยถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะอ่าแมกนีเซียมทำงานคู่กับแคลเซียมในการแบบว่าเสริมสร้างการสร้างกระดูกเนาะลดการเกิดตะคริวแล้วก็ควบคุมการขนส่งและดูดซึมแคลเซียมเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตัวนี้ต้องการอยู่ที่วันหนึ่งประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันซึ่งสัดส่วนที่เหมาะสมในการที่จะดูดซึมแคลเซียมได้ดีอยู่ที่สองต่อหนึ่งก็คือแคลเซียมสองส่วนแมกนีเซียมหนึ่งส่วนเนาะอ่าแล้วก็วิตามินดีอ่าตัวนี้ก็คือจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมเนาะคนที่แบบไม่ค่อยได้รับแสงแดดเยอะๆอ่ะก็มีความจำเป็นที่ต้องได้รับวิตามินดีด้วยคืออันเนี้ยเคยไปตรวจสุขภาพแล้วคุณหมอก็พูดเลยนะว่าคนไทยส่วนใหญ่คือคนผิวเหลืองอ่ะอ่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะขาดวิตามินดีอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะถ้าเราแบบคือเราไม่ได้ expose กับแสงแดดเยอะเพราะเดี๋ยวนี้เราจะออกไปข้างนอกเราก็กลัว ยู วี กลัวนู่นนี่เนาะแล้วเราก็ไลฟ์สไตล์เราก็ทำงานกันในออฟฟิศด้วยอ่ะอันนี้ก็คือปกติเราก็ต้องได้รับวิตามินดีประมาณวันละสี่ร้อยหน่วยนะคะอ่ะสังกะสีอ่ะอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนาะลดอาการบาดเจ็บของกระดูกแล้วก็อ่ะตัวนี้เราต้องการสังกะสีประมาณ หกถึงยี่สิบสอง มิลลิกรัมต่อวันทองแดงอ่ะตัวนี้ก็คือช่วยยับยั้งการสลายของกระดูกโดยจะไปยับยั้งการทำงานของเซลล์สลายกระดูกเหมาะกับผู้สูงวัยที่มีอัตราการสลายของกระดูกเพิ่มขึ้นนะคะอ่าอันนี้ก็แมงกานีสก็จำเป็นต่อการพัฒนาของเนื้อเยื่อกระดูกและข้อต่อเนาะอ่าอันนี้ก็คือเป็นสารอาหารที่แบบว่าเออมันช่วยในการทำงานร่วมกับแคลเซียมเนาะแล้วก็ปริมาณที่จำเป็นสำหรับเด็กคนไทยตั้งแต่อายุหกปีขึ้นไปนะคะนอกจากนี้มันยังมีปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวกับการดูดซึมแคลเซียมอีกเช่น โซเดียมเนาะการได้รับโซเดียมมากเกินไปอ่ะเราทานรับประทานอาหารเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยมันจะเป็นการแบบช่วยเพิ่มเพิ่มการขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุของแบบการที่ทำให้แบบเออกระดูกกระดูกเราบางได้นะหรือสูญเสียแคลเซียมหรือว่าพวกการได้รับกาเฟคาเฟอีนอย่างเงี้ยคาเฟอีนที่อยู่ในชากาแฟก็จะเพิ่มการขับถ่ายของแคลเซียมเหมือนกันแอลกอฮอล์หรือพวกน้ำอัดลมอ่าตัวนี้ก็คือช่วยลดการดูดซึมแคลเซียมโดยเฉพาะน้ำอัดลมเนี่ยคือก็จะช่วยแบบมันจะมันจะไปทำให้มวลกระดูกเราลดลงด้วยนะคะอ่ะอันนี้ นอกจากนี้มันก็จะมีปัจจัยเรื่องอายุและช่วงชีวิตคือในเด็กทารกกับเด็กเล็กเนี่ยคืออัตราการดูดซึมแคลเซียมเขาจะสูงมากสังเกตว่าคือแบบว่าเด็กเล็กกินนมกินอะไรก็คือความสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะ เพิ่มในวัยเด็กๆเยอะเนาะเพราะเขาดูดซึมแคลเซียมได้ดีแต่ว่าพอเราโตขึ้นน่ะเออผู้ใหญ่จะอัตราการดูดซึมแคลเซียมจะลดลงส่วนผู้หญิงที่แบบว่าเนี่ยช่วง menopause ช่วงแบบวัยหมดประจำเดือนน่ะเอ่ออัตราการดูดซึมแคลเซียมนี่คือจะลดลงอย่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะก็จะทำให้แบบว่าเนี่ยผู้หญิงในวัยที่แบบเขาหมดหมดประจำเดือนน่ะอ่ะตอนนี้เป็นวัยที่แบบต้องดูแลเนาะต้องเสริมเลยเนาะแล้วก็การขาดวิตามินดีกับพวกผักผักบางชนิดเนาะผักที่มีกรดไฟติกหรือกรดออกซาลิกที่อยู่ในพืชในผักอ่ะมันก็จะขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่แบบเออเราต้องเอามาเอามาพิจารณารวมๆกันเนาะเพราะว่าอ่ะอันนี้ก็สรุปมาให้เนาะว่าการดูดซึมแคลเซียมเนี่ยอ่ะฝั่งนี้ก็คือจะเป็นปัจจัยที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมก็คือพวกวิตามินดีอ่ะสภาพความเป็นกรดในกระเพาะอาหารเนาะก็ดูดซึมได้ดีในสภาวะเป็นกรดคือกินพร้อมอาหารก็จะแบบน้ำย่อยมันก็จะทำให้กระเพาะมีสภาพเป็นกรดก็จะดูดซึมแคลเซียมได้ดีหรือว่าพวกฮอร์โมนอย่างเงี้ยถ้าคือ ผู้หญิงที่อายุน้อยๆอ่ะเขามีฮอร์โมนเอสโตรเจนอ่ะอันนี้แคลเซียมก็คือยังยังใช้ได้ดีอยู่เนาะหรือการคนที่ออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักนะคะแต่ว่าฝั่งฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่แบบการดูดซึมแคลเซียมไม่ค่อยดีก็คือการได้วิตามินดีต่ำคือไม่ค่อยตากแดดอ่ะกินเค็มมาโซเดียมมากเกินไปขาดเอสโตรเจนก็คือแบบวัยหมดประจำเดือนเนาะหรือว่ารับประทานเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรืออายุเยอะขึ้นอ่ะหรือกินคาเฟอีนเยอะก็จะทำให้แคลเซียมอ่ะลดลงอ่ะนอกจากนี้เนาะการดูแลกระดูกแบบองค์รวมเนี่ยมันก็คือการที่เราอ่ะเสริมความแข็งแรงให้กระดูกเนาะก็คือสร้างอัตราการสร้างมากกว่าสลายอ่าฝั่งตะกี้ที่เราพูดไปอ่ะก็คือเป็นฝั่งแบบวิตามินสารอาหารที่มันช่วยในการสร้างให้กระดูกแข็งแรงเนาะแต่จริงๆอ่ะมันมี ทำงานร่วมกันเนาะก็คือจะมีสารอาหารบางอย่างที่มันลดอัตราการสลายของกระดูกด้วยเนาะอ่าก็คือจะมีพวกสารสกัดจากผลทับทิมและสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะซึ่งอันเนี้ยเขาก็วิจัยมาว่าอ่าสัดส่วนที่เหมาะสมที่เขาจะทำงานในการเอ่อลดการสูญเสียของมวลกระดูกได้ดีอ่ะก็คืออ่าสารสกัดจาก เอ่อผลทับทิมเนี่ยสิบต่อหนึ่งเนาะต่อต่อองุ่นเนี่ยสิบต่อหนึ่ง ตามนี้ นอกจากนี้การออกกำลังกายก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกระดูก แต่การออกกำลังกายที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกระดูกเนี่ยก็คือจะมีสองอย่างก็คือการออกกำลังกายแบบลงน้ำหนักเนาะก็คือการออกกำลังกายแบบว่าที่มีแรงกระแทก เช่นแบบเนี่ยการเดินการวิ่งการกระโดดเชือกเต้นแอโรบิก สังเกตว่าแบบว่าตอนเด็กๆหมอเขาก็จะบอกว่าเออถ้าเด็กเนี่ยจะให้สูงมากๆเนี่ยต้องออกกำลังกายที่แบบมันมีแรงกระแทกที่ส้นเท้า เช่นบาสเกตบอลอ่าโดดเทมโพลีนอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยก็คือเป็นเหมือนกันเนาะเป็นการออกกำลังกายที่ใช้แรงกระแทกอ่าแล้วก็การออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นพวกยกน้ำหนักหรือดึงยางยืด นะคะอ่าอันนี้หลักการง่ายๆในการดูแลสุขภาพกระดูกก็คือเพิ่มการสร้างและชะลอการขยับการสลายอ่าซึ่ง Product ของเราอ่ะก็คือดีมากๆเลยต้องบอกว่าอย่าง แคลแม็กดีเนี่ยก็คือจะมีทุกตัวเลยที่มันทำงานร่วมกันในสัดส่วนที่แบบพอดีตามที่เขาวิจัยมาเนาะก็คือมีแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามินดีเนาะมีสังกะสีทองแดงนะคะแล้วก็อ่าอันเนี้ยวิธีการเลือกแคลเซียมจริงๆแคลเซียมในท้องตลาดคือมันก็มีหลายแบบมากเลยเนาะ เพื่อนๆก็อาจจะได้ยินว่าเออมันมีแคลเซียมคาร์บอเนตมีแคลเซียมซิเตรตแคลเซียมทริโอเนตทีนี้แต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงไอ้ตัวเนี้ยอย่างแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือแคลเซียมที่จับกับเกลือคาร์บอเนตเนาะแคลเซียมซิเตรตก็คือแคลเซียมที่จับกับเกลือซิเตรตทีนี้ปริมาณแคลเซียมที่มันอยู่ในเกลือแต่ละชนิดน่ะอันนี้แหละคือตัวตัวบ่งบอกว่าเราจะเลือกแคลเซียมประเภทไหนอย่างแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยก็คือมันเป็นแคลเซียมจะมีแคลเซียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเรารับประทานแคลเซียมคาร์บอเนตหนึ่งร้อยมิลลิกรัมเราจะได้แคลเซียมสี่สิบมิลลิกรัม เนาะแต่ถ้าเราเลือกแคลเซียม type อื่นเช่นแคลเซียม L-threonate เงี้ยอ่าแปลว่ามันจะได้แคลเซียมประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเรารับประทานแคลเซียม L-threonate หนึ่งร้อยมิลลิกรัมจะได้แคลเซียมแค่สิบสามกรัมมิลลิกรัมเท่านั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นน่ะอ่าอย่างเงี้ยของตัวของเราเนี่ยก็คือเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต เนาะอ่าอันนี้ก็คือสรุปว่าเออมันดียังไงก็คือมันให้ปริมาณแคลเซียมที่สูงเนาะแล้วก็ทำให้แบบมันไม่ต้องกินเยอะมันได้ปริมาณที่ถึงเลยนะคะแล้วก็ข้อเสียก็คือมันต้องอาศัยกรดในการละลายไขละลายในการดูดซึมแคลเซียมตัวนี้เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันแก้ไขง่ายมากเพราะว่าเวลาเรากินไปพร้อมอาหารน้ำย่อยมันออกมาย่อยอาหารมันก็มีฤทธิ์เป็นกรดอยู่แล้วมันก็สามารถดูดซึมได้ นะคะอ่าแล้วเราก็มีตัวนี้อีกตัวออสกิปเปอร์ตัวนี้ก็คือเป็นสารสกัดจากผลทับทิมและเมล็ดองุ่นตัวนี้ก็จะช่วยยับยั้งการสลายของกระดูกนะคะ อ่าซึ่งตัวนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกว่าอ่าสัดส่วนก็คือสัดส่วนที่ดีที่สุดก็คือสิบต่อหนึ่งอ่าก็สังเกตว่าเนี่ยผลทับทิมอ่าสี่ร้อยสิบหกมิลลิกรัมอ่าแล้วก็เมล็ดองุ่น สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดมิลลิกรัมก็คือพอดีเลยตามที่เขาวิจัยมาเนาะอ่าสุดท้ายเนาะคือนอกจากกระดูกแล้วอ่ะก็คือถ้าอายุเยอะขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดเนี่ยจะเป็นเรื่องของข้อต่อเนาะก็คือทั้งกระดูกทั้งกล้ามเนื้อและข้อต่อแหละแต่ว่าที่ที่ได้ยินเยอะขึ้นหลังๆก็จะแบบเรื่องเข่าเสื่อมเนาะอ่าเจ็บตามข้อปวดตามข้ออ่ะทีนี้เรามาดูเนาะว่าเอ้ยทำไมทำไมพออายุเยอะแล้วปัญหาพวกนี้มันถึงมา อ่าทีนี้ข้อต่อเราอ่ะมันก็จะมีโครงสร้างแบบนี้นะคะก็คืออ่ามีข้อต่อมันจะอยู่ระหว่างกระดูกสองชิ้นอ่าแล้วมันก็จะเป็นข้อต่อเนาะอ่าตัวข้อต่อเนี่ยมันจะมีกระดูกอ่อนที่หุ้มอยู่เพื่อเอ่อดูดซับแรงกระแทกเนาะเป็น buffer ระหว่างกระดูกสองชิ้นแล้วก็จะมีน้ำในข้อตรงนี้เนาะทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะก็คือเวลาเราใช้งานข้อเราอ่ะเราวิ่งเยอะเรากระโดดเยอะมันมีการกระแทกเนาะอ่ะไอตัวกระดูกอ่ะกระดูกอ่อนเนี่ยมันจะถูกผลิตเซลล์ใหม่ขึ้นมาเพื่อหุ้มแล้วก็เป็น buffer ไม่ให้กระดูกสองชิ้นมันชนกันแต่ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้นน่ะไอเซลล์ตัวเนี้ยมันอาจจะผลิตได้ ไม่มากพอเนาะแล้วน้ำในข้อเนี่ยมันก็ลดลงพอเซลล์เซลล์กระดูกอ่อนที่มันปกป้องกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันผลิตได้ไม่มากพอมันทำให้เกิดแรงกระแทกพื้นผิวตรงนี้มันก็จะขรุขระแล้วก็เกิดการอักเสบอันนี้เป็นสาเหตุว่าเอ้ยทำไมอ่ะพออายุเยอะแล้วข้อมันถึงเสื่อมอ่ะอันนี้เรียกว่าอาการข้อเสื่อมเนาะเออเนาะอ่ะความจริงก็คือ ในร่างกายเราอ่ะมันมีข้อต่อ ถึงแบบสองร้อยเจ็ดสิบข้อ เนาะเพราะฉะนั้นน่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะที่มีปัญหากันก็คือเข่าเพราะว่ามันรับแรงรับน้ำหนักตัวเนาะเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยข้อเราจะโตขึ้น ห้าถึงเจ็ด เท่า แต่ที่น่าตกใจอ่ะก็คือกระดูกและข้อเกือบครึ่งจะเริ่มเสื่อมอายุอ่ะสำหรับผู้หญิงเนาะจะเสื่อมเริ่มสึกอ่ะที่อายุแค่สิบสองปีเอง แล้วเด็กผู้ชายอ่ะจะเริ่มสึกที่อายุสิบสี่ปี คือมันเสื่อมเร็วที่สุดในบรรดากล้ามเนื้อและกระดูกอ่ะ เอออันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบเอออ่านแล้วตกใจต้องดูแลเนาะแล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหนึ่งกิโลกรัมอ่ะทำให้เข่าอ่ะรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นตั้งสามเท่าถ้ายืนกระโดดขาเดียวอย่างเงี้ยน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นห้าเท่ามันรับแรงเพิ่มขึ้นห้าเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบมันเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากในคนคนสูงวัยหรือแบบเดี๋ยวนี้คือมันพบตั้งแต่อายุต่ำๆเลยอะอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปก็เริ่มเจอแล้วนะคะอ่าอันนี้ก็เลยบอกว่าเออโรคโรคข้อเสื่อมเนี่ยมันก็คือแบบ เป็นเป็นวาระแห่งชาติเหมือนกันนะคือแบบว่าคือคนไทยก็เสียงบประมาณไปกับการรักษาโรคพวกนี้เยอะแล้วก็เนี่ยเอ่อจะเกิดที่ข้อเข่าเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่รับน้ำหนักเยอะที่สุดอ่าอันนี้ก็ให้ดูว่าลักษณะของข้อที่ที่มันเสื่อมแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้คือข้อที่มันสวยๆมันจะเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่ามันก็คือจะมีกระดูกอ่อนอ่าที่แบบว่ามันหุ้มแล้วมันก็ยังยังผลิตได้เรื่อยๆแต่พอมันผลิตได้ไม่ดีมันก็ทำให้เกิดแบบกระทบแล้วมันเกิดเป็นแผล แบบเนี้ยเออมันก็ทำให้แบบเออเกิดการอักเสบแล้วก็เจ็บป่วยอันนี้เขาก็จะบอกว่าเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้คือผู้ป่วยกระดูกและข้อเพิ่มขึ้นจากสี่ร้อยล้านคนเป็น แบบห้าร้อยเจ็ดสิบล้านคนคือเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากเนาะตามจำนวนประชากรของผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นเพราะเรากำลังเข้าสู่ aging society เนาะแล้วก็ป้องกันดีกว่าแก้ไขเสมออยู่แล้วอ่าอันนี้ที่พบบ่อยที่บอกนะว่าข้อมีหลายชิ้นที่พบบ่อยก็คือกระดูกข้อต่อที่หัวเข่าเนาะแล้วก็มีสะโพกแล้วก็มีข้อมือ นะคะอ่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องของเสื่อมไปตามอายุแหละอ่าอันนี้ก็คือเขาก็จะบอกว่าเออน้ำในไขข้อมันเริ่มหายทำให้แบบว่าเนี่ยแหละแล้วก็ เอ่อไอ้พวกโรคเกี่ยวกับข้อต่อมันพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย เพราะว่ามันมีเรื่องของฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะพอฮอร์โมนเอสโตรเจนมันลดลงอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้มันเสื่อมได้ง่ายนะคะ อันนี้วิธีการออกกำลังกายเพื่อบริหารข้อเข่านะมันจะแตกต่างจากการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกนิดนึงตรงที่มันต้องเลี่ยงการออกกำลังกายที่ใช้แรงกระแทกเนาะ อันนี้ก็คือเขาจะให้ดูลักษณะการออกกำลังกาย เช่นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก การยกน้ำหนัก แล้วก็เน้นเป็นการแบบเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลทางการแพทย์ที่บอกว่าก็คือปกติเนี่ยก็จะเดี๋ยวนี้ก็คืออายุจริงๆมันจะพบที่ประมาณอายุที่ห้าสิบปีขึ้นไป แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือมันพบที่อายุต่ำลงเรื่อยๆ เนื่องจากไลฟ์สไตล์ด้วยเนาะแล้วก็แบบว่าน้ำหนักอาหารการกินเรื่องต่างๆเนาะแล้วก็อ่ามีคนที่จะพบพบการบาดเจ็บของข้อต่อได้มากขึ้นนะเดี๋ยวนี้คือคนที่มีประวัติพวกกระดูกหักอะไรอย่างนี้มาก่อนเนาะแล้วก็ขาดสารอาหารหรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะอ่าอันนี้ก็คือแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะพบได้ที่อายุต่ำกว่านะคะแล้วก็สำหรับคนที่เป็นสายออกกำลังกายอ่ะการออกกำลังกายที่ผิดวิธีเล่นหนักมากเกินไปหรือบางคนแบบโหมออกกำลังกายโหมไปวิ่งลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่น้ำหนักตัวเยอะอ่ะมันก็เป็นการทำร้ายข้อเข่าเนาะอ่าอันนี้ก็ เป็น สารอาหารอ่ะแล้วก็ทีนี้เราแบบว่าเออแล้วเราจะทำยังไงเนาะเพื่อจะดูแลข้อต่อของเราเนาะก็หนึ่งก็คือเพิ่มโปรตีนเนาะเพราะว่าเพื่อให้เซลล์ที่เซลล์มีโปรตีนเพียงพอเนาะที่จะทำให้สร้างน้ำหล่อเลี้ยงกับไอ้ตัวกระดูกข้อต่อขึ้นมาขึ้นมาเพิ่มเนาะไม่ให้มันลดลงนะคะแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอก็ช่วยเรื่องน้ำเลี้ยงข้อต่อเหมือนกันแล้วก็เน้นพวกผักผลไม้เพราะว่าพวกผักผลไม้ที่มี antioxidant นะมันก็จะช่วยเรื่องแบบพวกชะลอความเสื่อมเนาะก็เพราะว่าพวกนี้มันเป็นโรคเกี่ยวกับแบบอายุเยอะอ่ะมันก็เสื่อมไปนะคะพวกนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยเอ่อพวกการรับประทานเครื่องเทศก็เป็น antioxidant เหมือนกันจะช่วยฟื้นฟูข้อต่อให้แข็งแรงแล้วก็ลดพวกแป้งน้ำตาลหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงเนาะเพราะว่าน้ำหนักเยอะมันก็ทำให้เป็นความเสี่ยงที่จะเกิดได้นะคะแล้วก็ลดพวกชากาแฟนะคะ อ่ะอันนี้ก็ให้ดูเนาะอันนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยผลการศึกษาก็เอ่ออันนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแล้วอ่ะอันนี้ดูว่าถ้าเกิดว่าข้อเสื่อมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแล้ววิธีการรักษามีอะไรบ้างอ่ะก็คืออันแรกเลยเนาะก็คือรับประทานกลูโคซามีนซัลเฟต แล้วก็ก็คือจะเป็นการใช้ยาผ่าตัดหรือว่าฉีดน้ำเข้าไปในข้อต่อทีนี้กลูโคซามีนซัลเฟตเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็มีผลงานวิจัยเนาะแนะนำว่าคนที่ป่วยด้วยโรคข้อเข่าเสื่อมอ่ะถ้าได้รับกลูโคซามีนซัลเฟตขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันเป็นระยะเวลานานสามปีอ่ะมันก็จะทำให้ลดอาการปวดแล้วก็ลดอาการแคบลงของข้อได้อ่ะเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ใช้ เนาะอันนี้ก็คือผลงานวิจัยประเด็นก็คือมันต้องได้รับเป็นเวลาต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสารอาหารเนาะต่อเนื่องและนานพอ นะคะ แล้วก็เนี่ยผลการวิจัยก็ระบุว่ากลูโคซามีนเนี่ยก็ช่วยสร้างกระดูกอ่อนด้วย ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อสีขาวที่อยู่ที่ปลายกระดูกที่บอกว่ามันมันการสร้างมันลดลงเมื่ออะไรเยอะขึ้นนะคะ อ่าตัวเนี้ยก็คือเนี่ยเป็นงานวิจัยที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่า คือมันรับประทานได้มันปลอดภัยมันใช้ได้ในระยะเวลานานๆเนาะอ่าอันนี้ก็คือบอกว่าเนี่ยการได้รับกลูโคซามีนเนี่ยก็คือจะช่วยลดความเจ็บปวดเนาะถ้าเกิดว่าอ่านี้ก็คือปริมาณเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แล้วก็อ่าอันนี้ก็คือเอ่อถ้าได้รับนานพอเนาะประมาณหกเดือนเหมือนกันนะคะอ่าสำหรับของเราก็ตัวนี้เนาะแต่ว่ากลูโคซามีนเนี่ยก็คือเอ่อเวลาเราจะสั่งซื้อมันจะไม่อยู่ในเว็บไซต์ต้องโทรไปที่ call center นะคะอ่าอันนี้เขาเปรียบเทียบว่าอ้าวแล้วบางคนก็จะสับสนว่าเออแล้วแคลแมกดีกับกลูโคซามีนมันต่างกันยังไงแคลแมกดีเนี่ยมันจะเป็นเน้นเป็นในเรื่องของ
คืออะไรอะ
อืมส่งให้เพื่อนๆดูไง
กระดูก เนาะบำรุงเนื้อกระดูกให้แข็งแรงแต่กลูโคซามีนเนี่ยจะเน้นไปที่กระดูกข้อต่อกระดูกอ่อนตรงข้อต่อเนาะแล้วก็เน้นเรื่องข้อต่อมากกว่า
แล้วลง YouTube เลยเหรอ
อืมอ่าทีนี้หลายคนตอนนี้ก็อาจจะแบบว่าอ้าวแล้วตอนนี้เราจะรู้ได้ยังไงเนาะเพราะว่ามันจะเริ่มเสื่อมตั้งแต่อายุสิบห้าอ่าสิบสอง
อ้าว อะไรเหรอ
สิบห้าเนาะถ้าเป็นเรื่องข้อต่อกระดูกก็จะประมาณสามสิบทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า
ไตต้าเบาๆเฮียยังทำการบ้านไม่เสร็จเลย
เออเรา เราแบบ
เบาๆนิดนึง
เริ่มเสื่อมแล้วหรือว่าอยู่ในวัยที่ควรจะเสริมหรือยังเนาะเพราะว่าเรารู้เราจะแบบรู้ว่าเรากินถึงไม่ถึงเนี่ยมันก็มันก็ต้องเช็คแหละว่ากระดูกเราสภาพเราตอนนี้เป็นยังไงอ่าก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากรู้เราก็ไปตรวจเนาะตรวจหาความหนาแน่นมวลกระดูกอ่าส่วนใหญ่อะก็คือเมื่อก่อนไครทีเรียเขาก็จะบอกอายุหกสิบปีขึ้นไปหรือผู้หญิงที่แบบหมดประจำเดือนแล้วที่มีความเสี่ยงแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องรอขนาดนี้ก็ได้เนาะอ่าวันนี้เราก็สามารถไปตรวจได้เลยวิธีการตรวจเนี่ยก็ก็ไม่ยากเขาก็จะมีเครื่องที่แบบว่าเรียกว่าเอ่อเครื่องวัดมวลกระดูกเนาะแล้วก็อันนี้คือค่าที่วิเคราะห์ออกมามันจะเป็นค่า T score นะคะค่า T score ก็คือค่าวัดความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นที่อยู่ในวัยสามสิบ สามสิบคือวัยที่มีมวลกระดูกดีที่สุดแข็งแรงที่สุดเนาะถ้ามากกว่าลบหนึ่งอ่ะก็แปลว่าความหนาแน่นกระดูกปกติอ่าถ้าลบหนึ่งถึงลบสองจุดห้าคือเริ่มบางถ้าลบสองจุดห้าคือพรุนละ เนาะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นผลเนาะก็คือของเกตก็ เลขสี่กว่าๆอ่าก็เราก็ไปตรวจมาเมื่อเมื่อเอ่อเดือนกันยาปีที่แล้วเนาะก็ออกมาลบสองลบหนึ่งจุดสองก็ถือว่าคือเขาบอกว่าในในอายุเลขสี่สิบกว่ามันถือว่าโอเคแต่ว่ามันก็คือเป็นกระดูกบางเนาะคือมันเทียบกับอายุสามสิบไงเออมันไม่ได้แย่แต่มันบางเนาะแล้วเราก็แบบอ้าวมีตรวจสุขภาพเดือนถัดไปอ้าววิตามินดีก็ต่ำ เอออ่ะอันเนี้ยก็คือแบบอันนี้คือลองมากับตัวเองเนาะเพราะวิตามินดีมันก็ที่บอกเนาะช่วยเพิ่มการดูดซึมควบคุมแบบระดับแคลเซียมให้พอเหมาะเราก็เลยแบบว่านี่แหละก็ใช้ผลิตภัณฑ์เราเนาะก็กินทั้งแบบแคลเซียมอ่าแคลแมกดีแล้วก็ตัวออสคิปเปอร์นะคะอ่ะแล้วก็ไปวัดใหม่เนาะเดือนมกราก็ได้มา หนึ่งจุด สี่ เนาะ February อ่ะกินต่อไปได้ สองจุดแปด อะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่า อืม ก็ ก็คือดูแลตัวเองค่ะ อย่ารอให้มันเป็นปัญหาเนาะ อ่ะทีนี้การทำการตลาด อ่ะหลายคนจะบอกว่า โอ๊ย ไปตรวจแพงจังเลย โอ๊ย partner เราน่ารักมาก เนี่ยก็คือสำหรับ member ที่มาใหม่อ่ะ เออ สมาชิกสมัครใหม่เนี่ย คือคนที่ลดน้ำหนักก็จะแบบชวนเขาไปชั่งเนาะ แล้วก็เราก็มีโปรแบบโปรแกรมวิเคราะห์สุขภาพและความงามอ่ะ ให้ตรวจฟรีเลยนะ เออ คือแบบเครื่องไฮเทคมาก เทคโนโลยีขนาดนี้ คือเขาให้ตรวจอะไรบ้าง อ่ะดู คือแบบเนี่ย ราคาก็ไม่แรง แล้วก็ตรวจฟรีได้ ก็คือให้ตรวจ อ่ะทั้งนี่เลยความหนาแน่นของมวลกระดูกเนาะ ได้ตรวจ เอ่อ InBody ด้วย ได้ตรวจแบบว่ากล้ามเนื้อ อ่ะเนี่ย ได้กล้ามเนื้อก็ได้ตรวจน้อยไปมากไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิเคราะห์สภาพผิวหน้ากับผมด้วย ซึ่งคุ้มมากๆเนาะ ก็คือแบบเนี่ยก็เช็คสาขาใกล้บ้าน แล้วก็นัด นัดเขาไปตรวจ เออ อันเนี้ยก็แล้วคนที่ให้ข้อมูลที่ที่ช็อปอ่ะ ก็คือเขาก็จะแบบแปลผลให้อ่านให้แนะนำโดสที่ควรรับประทานให้อย่างดีเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือเกดก็เนี่ยแหละ อ่า เราก็ไปตรวจ แล้วเราก็พาแม่ไปตรวจ อ่า ตรวจทั้งกล้ามเนื้อ ทั้งกระดูก แล้วก็แบบให้ความแนะนำ อ่า ในการแบบดูแลสุขภาพเพิ่มเติมเนาะ ก็สำหรับคือการตลาดเกดอะ เกดก็ทำ ทำแบบเนี้ย คือง่ายๆเนาะ เราใช้ เราชอบ เราแชร์ แล้วเราก็ชวน <laughs> ชวนเขาไปที่ช็อปนะคะ โอเค สำหรับเกดก็วันนี้ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับตบมือครับพี่เกรซแล้วก็น้องพินแล้วก็น้องบอสนะครับแปะแปะแปะนะครับทั้งสามท่านเลยนะครับอ่ะทีนี้นะครับก็เอ่อ